กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Mobile Legends นะครับผมในคลิปนี้เราจะเป็นคลิปแรกครับผมเป็นคลิปแรกของต้นปีนะครับปี 2568 นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครเวทตัวหนึ่งครับผมที่มีการปล่อย skin ขายล่าสุดนี้นะครับผมเป็นของแสงดาวนะบอกเลยว่าเป็นผู้ชายที่หล่อมากแล้วก็เป็น damage เวทสาย burst เป็น damage เวทสาย burst นะครับผม burst ให้เจ้าแห่งสายลมเลยนะครับผมคนนั้นก็คือตัวละครตัวนี้ครับผม Vale the Wind Talker Master of the Wind Magic เวลนะครับผมเป็นตัวละครที่ต้องบอกเลยได้เลยว่าเป็นตัวละครที่มายาวนานมากเป็นตัวละครเก่าแล้วก็ถูก revamp มาด้วยนะครับผม ตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละคร mage นะครับผม mage เลนกลางต้องบอกเลยว่า damage รุนแรงมากๆเลยนะครับเป็นสาย burst damage เลยนะครับตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมันถูกปล่อย skin ออกมาขายซึ่งหลายคนก็ได้จับจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกเลยว่าสวยนะครับสวยมากๆผมทั้งสวยทั้งมี เขาเรียกว่าอะไรมีความหล่อเหลานะครับอารมณ์คล้ายๆมิคาเอลอะไรพวกอะไรเงี้ยพวกทูตสวรรค์นะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึง skill ของเกม Mobile Legends ในตัวละครเวลนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมเรามาพูดถึง Passive Skill ของเวลนะครับมีชื่อว่า Wild Talks ครับผม Wild Talk ครับผมเป็น skill เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของเวลมันจะเป็น stack นะครับเป็นการเก็บ stack นะครับผม ก็ถ้าเราเนี่ยทำการช่วยเหลือหรือทำการสังหารศัตรูนะครับเราจะได้มา1 stack ซึ่ง1 stack จะมีค่าเท่ากับ8หน่วยแต้มนะฮะเป็น8แต้มความเร็วเคลื่อนที่นะครับผม ไอ้ตรงนี้จะสามารถสะสมได้สูงสุดถึง10 stack นะครับผมนี่ก็คือที่ว่าดีมากๆเลยนะแล้วเมื่อประมาณ5 stack ขึ้นไปนี้ก็บอกเลยว่าเร็วมากๆการเข้าถึงการเข้า fight การเติม fight การจ่าย damage มันค่อนข้างดีซึ่งตัวละครมีทุนเดิมเป็น burst damage มี damage ที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับผม ต่อมาเราจะมาพูดถึง skill ที่1นะครับผมชื่อว่า Wind Blade นะครับผม Wind Blade หรือดาบสายลมนะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเวลนี่จะปล่อย เป็นเขาเรียกว่าเป็นคมดาบนะครับสองคมนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นพื้นที่โจมตีศัตรูเขาเรียกว่าจะปล่อยใบมีด2เวลจะปล่อยใบมีดลมนะครับ2ใบนะครับทั้งซ้ายและขวาในพื้นที่ศัตรูของเป้าหมายนะครับผมโดยแต่ละใบเนี่ยจะสร้างความเสียหายอยู่ที่250แต้มนะฮะบวกไปอีก 80% ของพลังเวททั้งหมดพลังเวททั้งหมดคืออะไรพลังเวททั้งหมดก็คือพลังของอุปกรณ์ที่เราใส่แล้วก็พลังของ stat ตัวละครด้วยนะครับ โอเคต่อมาเราจะมาพูดถึง skill ที่2ครับผม skill ที่2ของเวลนี้จะเป็น skill Wind Blows ครับผม Wind Blow นะครับผมจะเป็น Wind เป็นการที่เวลนี่จะส่งพายุหมุนครับผมไปยังทิศทางของเป้าหมายนะครับ ถ้าเป้าหมายศัตรูนี้ได้รับความเสียหายเวทนะครับ350นะครับผมแล้วก็อีก 100% ของพลังเวททั้งหมดนะครับผม เมื่อโดนเป้าหมายเนี่ยเป้าหมายโดน skill ตัวนี้เข้าไปจะถูกผลักและลอยขึ้น knock up ขึ้นฟ้าไปเลยนะครับผม ลอยอยู่ตรงนั้นประมาณ 0.6 วินาทีนะแล้วก็ศัตรูแต่ละตัวจะลอยได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมมันจะไม่ลอยดื้อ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 ไม่ใช่นะครับผมตรงนี้ไม่ใช่นะจะแค่ลอยครั้งเดียวแล้วก็ลงมานะครับ เมื่อพายุหมุนเนี่ยมันไปถึงจุดเป้าหมายแล้วเนี่ยมันจะหมุนอย่างนั้นอ่ะอยู่คงอยู่งั้นค้างไว้อยู่ที่ 1.6 วิ นะครับมันจะหมุนค้างไว้อยู่ที่ 1.6 วินะครับผม โดยสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องนะครับผม150 ให้กับศัตรูที่ยังคงอยู่ตรงนั้นน่ะนะครับผมไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆอารมณ์เหมือนโดนเผานะครับผม คราวนี้เราจะมาพูดถึง Ultimate Skill ของเวลนะครับผม Ultimate Skill ของเวลมีชื่อว่า Windstorm นะครับผมโคตรเท่เลยนะฮะ Windstorm นี้เป็นการที่เวลเนี่ยจะปล่อยพายุอันมโหฬารอันยิ่งใหญ่ครับผมไปยังจุดของเป้าหมายนะสร้างความเสียหาย150นะครับผม ไปยังตำแหน่งเป้าหมายนะสร้างความเสียหาย150แล้วก็บวกอีก 30% ของพลังเวททั้งหมดนะครับผมให้แก่ศัตรูในพื้นที่นะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงมันจะค่อยๆเผานิดนึงครับผม ช้าลงไป 20% นะก็จะติด slow นั่นแหละเอาง่ายๆครับผม แล้วก็ดึงศัตรูเนี่ยเข้ามายังจุดศูนย์กลางเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือน ultimate ของเทลิสลานะครับผมที่มันจะเป็นการดึงศัตรูโดนโซ่ตรึงไว้อะดูดเข้ามาดูดเข้ามาตรงกลางนะครับผม หลังจากนั้นผ่านไปแค่1วินาทีนะครับผมพายุจะทำการระเบิดมหาศาลสร้างความเสียหายที่ 1,000 แต้มเลยนะฮะบวกอีก 240% ของพลังเวททั้งหมดนะครับผม พายุที่เหลือเนี่ยจะถูกดึงเข้ามายังจุดศูนย์กลางด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่ารุนแรงสุดๆกับ skill นี้นะต้องใช้ให้ดีนะครับเพราะว่ามี cooldown ที่ค่อนข้างนานอยู่นะครับผม เดี๋ยว <coughs> คราวนี้เราไปดูวิธีการเล่นไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับอ่ะคราวนี้เราไปดู gameplay กันเลยดีกว่านะครับผม อ่าฮะเอาเวลเดี๋ยวเอ้ยเอาขึ้นไปเอาฮายาขึ้นไป อย่างนั้นหน่อยแล้วก็เอาเวลขึ้นมา อันนี้ต่อไปของเราเอาเวลดีกว่ามา มันไม่มีคนเล่นอยู่แล้วอะไรเอา ว่าแล้วเอาแล้ว ดูมันเล่นดิเอาอะไรครับผมเลือกก่อนนะ
May the blood of my enemies flow for my spear.
เอา ไม่ต้องมา โชว์สกอร์ครับผมไม่ใช่ว่าคุณจะเล่นเก่งตลอดเวลา no
The eternal melody sings to us in different ways.
โอ้โหกดถามมาด้วย จบเลยงานนี้
Loophole found.
โอ้โหฝ่ายตรงข้าม ดู
Ready to infiltrate.
ยังไม่รู้สึกเกรงกลัวอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ว่า กลัวทีมตัวเองละตอนนี้เริ่มกลัวทีมตัวเองละ มันเล่นอะไรของมันเนี่ย เฮ้ย เล่นอะไรเลยเอาไงดีครับผมตอนนี้มีไฮลอตจะขึ้นมาครับเราลองมารอดูมันต้องเอานักยิงถึงจะได้นะ
Lilia leaves everything in the wind.
ถ้า EXP damage ขาดแน่
Your team is picking.
หมายถึงแบบพวก damage กายภาพพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะขาด
Mission is to protect lives.
damage เวทเยอะเกินไปไม่ดี มันออกของกันทีเดียวก็จบแล้วไง นั่นแหละ โหต้องมารอลุ้นอีก เลสลี่ว่ะ เขาท่าอยู่นะ
Sniper ready.
โอเค
Give me a target.
เรสลี่นะฮะ เราจะเจอใครตัวสุดท้ายลุ้นนักยิงฝ่ายตรงข้ามครับ นักยิงฝ่ายตรงข้ามยังไง ลุ้นอีกแล้ว ปัญหามันคือยูโดล่านี่แหละเอาไปเล่น roam ก็ได้แต่ว่า คือมันก็มีไฮลอตมันก็มี damage เนาะ แต่รอดูว่าการจัดแจงมันจะเป็นยังไงครับ ปิดแจ้งเตือนก่อนผม อ๋อวุ่นวายมากเลย อันนี้เขาเรียกว่าอาการกลัวตัวหลุด พอจะเข้าใจใช่ไหมฮะพอจะเข้าใจใช่ไหม กลัวตัวหลุด คิดว่าตัวเองเล่นได้บางทีจับมามันไม่ได้นะระวังด้วยนะครับ เราต้องเข้าใจบริบทของการเล่นแล้วก็ตัวละครต้องครบทีมมีตำแหน่งถูกต้องชัดเจน นะฮะถามว่าเล่นได้ไหมมันก็ไม่ผิดไม่ถูกหรอกแต่ว่า มันดูความสมควรด้วยนะครับ สมควรด้วยนะอันนี้คือรับไม่ได้จริงๆอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โหเลือกให้ดูแล้วว่าจะเลือกก่อนแล้วอ่ะ ครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย
Welcome to Mobile Legends!
Let's go
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
The great overture has begun.
โอเคครับเริ่มมาผมจะอัพเป็น skill หนึ่งนะฮะเพราะมี cooldown ที่น้อยแล้วก็เป็น skill หากินครับแต่ข้อเสียคือเล่นทางตรงลำบากต้องทำการ
I am classically trained
ใช้ skill ด้านข้างครับผมหรือดักแคมป์ข้างเอา
in vanquishing the darkness.
กดให้มันเป็นตามลายของ creep นะฮะ เนี่ยเห็นไหม
Feel the ripples.
เล่นไปแล้ว อัดไปอัดไปอัดไปได้ครับผมมา kill แรกมาแล้ว โอ้โหได้ first blood ครับทีมเรา ต่อมาก็รอเล่นต่อครับเล่นต่อ <coughs> อัดไปอัดไป
What a magnificent ensemble we've gathered today.
โอเค ผมต้องบอกก่อนนะว่าคลิปนี้ผมจะแบบมีไอบ้างนะเพราะว่าไม่ค่อยสบายนะครับผมไม่ค่อย สบาย
I was saved by the divine spirit and returned as a champion of light.
มันอยู่ในช่วงนี้พอดี โอ้ปีใหม่มานี่นอนซมเลย นี่ระวังมีชิตานะครับมีชิตาดึงโดน คือมันจะลำบาก <laughs> เอา
Are you tuned up?
โอ้โหหันหน้ากล้องแป๊บเดียวโอ้โอ้เจ็บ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  อย่ามาเอว ผิวใส่พี่ไอ้น้องใจเย็น
An enemy has been slain.
skill ไป skill 2ไปครับยกศัตรู
If we harmonize our melodies, no foe will be too great.
รอ ulti ครับ โหดๆเลยนะโยนมาแล้ว
Purify.
โอ้ฝ่ายตรง ข้ามนี่โคตร
Such a heavenly tone.
assassin เลยครับแบบ assassin จ๋าๆเลย
Darkness has blinded you.
รอกันนะ แต่เห็นมา2เกมแล้วมั้ง เกมแรกโอเคยอมรับว่าผมแพ้อยู่แต่เกมนี้ผมเจออีกรอบหนึ่งไงอีกรอบหนึ่งที่มันเล่น assassin ล้วน
An enemy has been slain.
ๆยากอยู่ไม่มี
Music is the divine medium,
mana นะ เล่นยาก
and I am
แต่ก็เริ่มมีแล้ว
Initiate retreat.
โอเคตรงนั้นเขาเริ่มมั่วกันแล้วจะไหวไหมเขาเริ่มเปิดไฟแถวเต่าครับ ผม
Optimus on the way.
เราก็วิ่งไปแถวเต่าคือรอเติม damage เข้าไป
Killing spree.
หาจังหวะศัตรูมันพลาดก่อน
The darkness will never prevail over the indomitable.
เนี่ยเขาเรียกว่า คุมโซ นเต่าครับ
An ally has slain the turtle.
โอเค
Purify.
กลับมาเคลียร์เลนต่อ
Listen,
มีใครจะโดน ไหม
not with your ears, but with your soul.
ไม่มีมาแล้วมาแล้วมินชิตา
Divine Symphony!
มินชิตาอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้นะได้นะสุดยอดเลย
I am classically trained
เฮ้ยมีต่อ
in vanquishing the darkness.
แต่เราไม่มี skill เล่นครับ ยกได้ทีเดียว ลิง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 ยิงไป
What a magnificent ensemble.
ยิงไปสวยงามมากสวยงามมากโอ้โหไฟรถสุดยอดมากครับสมควรให้เขาได้เล่น roam มาดีละไม่ต้องไปแย่งเขานะเอาจริง
Optimus on the way.
ๆยูโดล่ามันก็เล่นได้แหละแต่ว่า
Listen,
ไม่ค่อย work
not with your ears, but with your soul.
รับ damage ลำบากใจ อุ้ยอุ้ยเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนวันนี้ พุ่งมาทำไม
Slain an enemy. Shut down.
<laughs> ลูกพี่พุ่งใส่ว่ะ ลูกพี่พุ่งใส่อ่ะมันจะเอาคืนอ่ะมันจะเอาให้ได้
If we harmonize our melodies, no foe will be too great.
โอ้ยเสียวเสียวเสียว อันตราย ระวังเซเลน่าครับผม
Acoustic revelation!
คือแบบแรงนะแรงด้วย stun นานด้วยน่าเกลียดด้วยนะฮะไม่ไหวจริง แต่ตอนนี้เราต้อง เติม mana ก่อนไหมเล่นไม่ได้นะถ้าเล่นเคลียร์ creep นี่หมดแล้วน่าจะเติม mana
The darkness will never prevail over the indomitable spirit.
มันโยน skill มาเรื่อยๆเลย เกือบเกือบเกือบ ระวังด้วยนะเช็คดีๆมอง ให้ไกล
Is this divine intervention?
เดี๋ยวมันก็โยนมาอีก เอ warp ตอนนี้เรากลับไปเอา mana ก่อน
And I
ไม่มี mana เล่นนะแต่ว่าช่วงกลางเกม
its conductor.
late game เนี่ยมันจะง่ายอยู่เพราะว่า mana จะไม่ค่อยหมดละเริ่มเล่นได้ละ
Listen, not with your ears, but with your soul.
ulti ก็ จะมาในอีก 4 วิ
Ally has been slain.
เคลียร์ wave เคลียร์ wave
I was saved by the divine spirit
ผมเคลียร์ wave ตรงโซนนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะไป
and returned as a
เล่น
Ally has been slain.
champion of light.
ด้วยโอ้โหข้างล่างป้อมก็แบบ ต้องช่วยตลอดครับตอนนี้
What a magnificent ensemble we
อุ้ยอุ้ยมีคนดัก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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ถอยถอยถอยมีคนดักมีคนดักแต่เดี๋ยวลิงจะเอาลิงจะเอาต่อ warp กลับแล้วครับ skill 2คือเอาไว้ยกลิงเลยนะถ้ามันมา
And I
รอดรอดอยู่รอดอยู่
Ally has been slain.
รอดแต่เพื่อนโดนแลก
Killing spree.
เลซี่โดนนะผมเลซี่โดนแลกไป
Optimus on the way.
กำลังไปครับโอ้กันไม่ทันละ
Our turret has been destroyed.
Such dissonance.
ไม่แตกเหรอ อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว ได้ไหม
Purify.
เฮ้ย รอดได้ไงวะ
Your soul must be cleansed.
An ally has slain the turtle.
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอาด้วยเอาด้วย เอาอุ้ม ได้ไหม ได้ไหมทีเดียวอุ้ยได้ว่ะ เฮ้ยหลิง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  ใจเย็นใจเย็นเอ้ย เซเลน่ามาเซเลน่ามาอุ้ย เสียวมาก
Mega kill.
ยิงไปยิงไป
Good game.
นึกคนนึง เอ้ยเอาหูลิงมาไงวะ
Launch attack.
ลืมมองเลยเมื่อกี้มันวิ่งวิ่งมาต่อหน้าเลย ต่อเลยฮะต่อเลย
An enemy has been slain.
โอ้โห ยอดยอดโอ้
Launch attack.
Say your prayers.
โหเพื่อนโดนไปเลย เดี๋ยวเคลียร์บ้านเคลียร์บ้าน
Your team destroyed a turret.
เอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
Our turret.
ดันยาวเลยตอนนี้ผมดันยาวเลยผมเคลียร์ wave ดันยาวอ้าวหลิงมาครับผมไม่มี ulti ด้วยถอยก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บถอยมาก่อนเพื่อนถอยมาก่อนเล่นไม่ได้ลิงจะตามผมแล้วโอ้โหไอ้คิมมี่โอ้โหคิมมี่ยังไงไอ้คิมมี่ยิงพลาดไอ้คิมมี่พลาดยกได้ด้วยเอาไงต่อเอาจบไหมจบไหมคิมมี่
Unstoppable!
ได้ไหมไม่ได้อ่ะแล้วแต่นะกลับมานะ ไม่อยากเสี่ยงอ่ะ
We all return to the light eventually.
โดนดัก ทางอีก รอ ulti มาเล่นกับ ulti ดีกว่าครับผม
Initiate retreat.
ก็ถ้าพูดถึง combo นะลืมพูดถึง combo เลยครับ
Has been slain.
combo มันก็
Double kill.
เรียกว่าจะ2ก่อนก็ได้หรือจะ ulti ก่อนก็ได้นะครับผม เป็น2 2 3 1หรือว่าจะเป็น3 2 1ไปเลยก็ได้ก็ง่ายดีเหมือนกัน หรือจะเปิด skill 1ก่อนแต่ว่าส่วน ใหญ่ต้องยกทำ
I am classically trained
CC ก่อนนะ
in vanquishing the darkness.
ตามถนัดครับผม skill มีแค่3 skill เล่นไปเล่นมาอารมณ์เหมือนกับเล่นผสม skill อะเล่นไม่ยาก
Forte. If we harmonize Our melodies, no foe will be too great.
เอาลาดได้อีกเอาชิบหายแล้ว เพื่อนเอ้ยขอโทษนะจ๊ะ sorry ซอด้วงซอก้วงซอกาวซอยาวไปเลยนะ
I was saved by the divine spirit and returned as a champion of light.
sorry ไป เครียดอีกเยอะไปที่นี่ ยิ่งบ่ได้แรงสูงๆอยู่เนี่ยโอ้เครียดง่ายเนาะ จริงๆนะฮะ พวกนี้ระวังด้วยเครียดจริงนะ เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเขาเครียดจริงๆแหละแป๊บนึง
In vanquishing the dark.
มาแล้วโยน skill ครับผมรวบรูปดูดพับแตกปึ๊บไงต่อ ได้ ต้องแบบนี้เฮ้ย
What a magnificent ensemble we've gathered today.
จะไอ <coughs>
Good game. Launch attack.
โอเค ได้เลย
Good game.
ผมรอเอาตัวนี้คาถา
If we harmonize our melodies, no foe will be too
อัจฉริยะไอตัวเนี้ย
Ult is
Genius Sword
great.
not ready.
มันจะช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ละลายเกราะศัตรูได้ค่อนข้างดีครับ เป็น stack ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น item วิ่งเร็วนะ เวลมันมี mechanic กับการวิ่งเร็วนี่ยกขึ้นสวยๆโอ้โห โคตรแรงเลยเซรีน่า ถ้าเวลเนี่ยมันได้วิ่งเร็วเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็ stack เต็มเนี่ยอ้าวโอ้โหสวยแล้วโอ้ ถ้ามันได้วิ่งเร็วเรื่อยๆครับดูดิใช่ไหมมันจะเข้า fight ได้เร็วแล้วก็เข้าไปดักตรงจุดต่างๆได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็วิ่งหนีเข้าออก fight ได้เร็วอ่ะมันก็ดีนะ อะไรวะ <laughs> คือจะแม่นเกิน สงสัยมันวางไว้ครับผมวางอะไรไว้ โอ้เอาแล้วเว้ย เอาแล้วไปดูดหน่อยดูดหน่อยโอ้โหเป็นไงมินจิตามิมดึงกูจำได้ ดอกนี้เอาคืนเน้นๆฮะ โอเค รอเล่นหลอดนะครับรอเล่นหลอด ยังไงครับเรามากวนเลนบนก่อนเลย โยนไป โดดหน้าโดดหลัง หลิงมาแล้ว ก็เหลือแค่2ตัวนั้นไม่เกิดนะ ยิงไม่โดนด้วยนะ ได้แล้วได้แล้ว มินทิตาครับมินทิตามาฮะ น้องมินชี่ ยังไงต่อยังไงต่อตูมตูมโคตรแรงเซน่าโดนเจ็บเจ็บ ยกสวยๆ
I was saved by the divine
เท่าหลอดได้ก็ดี
and returned as a champion of light.
โอเคโอเค เฮ้ยเอาเลือดไปหมดแล้วมันเอาเม็ดเลือดไปหมดแล้ว ไอยูโดล่า อยากได้บ้างฮะ มันน่าจะหมดอีกไม่นาน
Ult is not ready. Our turret is under attack.
มาเอามาเอาจะเอาไหม เหมือนเพื่อนจะไม่เอาเพื่อนจะลุยต่อเหรอ
Turret has been
ไม่มีอันตีเพื่อนใจเย็นไม่ลุยต่ออย่างไรแย่ละลำบากแล้วลำบากแล้ว เฮ้ยถอยโอ้ย ถ้าเราเล่นอย่างเงี้ยมันจะลำบากเอาต่อเลยครับอัดให้เต็มศัตรูไม่กล้าเล่น เฮ้ยเฮ้ย งูมันไปสนใจทางนู้นแหละ
The darkness will never prevail over the indomitable spirit.
มาทางนี้ก่อนได้ไหม สักนิดสักนิด ได้เนี่ยได้แล้วนี่ เออดีมากดีมากดีมาก
Ally has slain Lord.
เรารอ skill ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เคลียร์ wave ไปแล้ว
Salvation lies before.
ก็เก็บไว้รอ ulti มาก็พร้อมเล่นเลย หรือไม่ก็ยกได้เลยโอ้โหลิงมาลิงมาลิงมาเอาลิงโดด
An enemy
ว่าวแล้วโดดว่าวแล้ว
slain.
What a magnificent ensemble we've gathered today.
ลิงจ๋าพระเจ้าจอพระยอดมากนี่ฮะนี่ฮะ
Acoustic revelation.
ดูดตูมเรียบร้อยมันจะเดินอ้อมล่างงั้นเหรอ โยน ulti ไปข้างล่างดักหน้าเลย โยนไว้ก่อนเผื่อได้เล่นโอ้โหโคตรสุดยอดเลยฮายาบุสะ
Double kill.
เอาแล้วแต่ว่าโดนจี <laughs> โดนจี้จีจี้จี้จีจี้เลยครับโอ้โหแตกหมดแล้วทีมฝั่งตรงข้ามครับ
Music is the divine
โอเคจบเกมได้เลยนะฮะโยน skill ดักไปครับ ปึ๊บปึ๊บกวนไว้ก่อน แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิวตัวละครแล้วก็รีวิว skin ใหม่ของคุณเวลนะครับผม เนี่ยอย่างเท่อย่างหล่อบอกแล้วเราคือทูตสวรรค์สุดหล่อเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กก้องแก๊งก้องแก๊ง ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเราจะได้ทำคลิปกันไปเรื่อยๆนะฮะวันนี้ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ว่าเป็นวันที่ เขาเรียกว่าอะไรนะผมป่วยนะฮะอาจจะแบบมีเสียงไอมีอะไรที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ ต้องขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม